ซึ่งนิกกี้เจอหลายเคสมากๆ คุณพ่อคุณแม่บอกว่าตอนเด็กๆอ่ะไม่ดื้อเลยนะคะ เขาออกไปอยู่ข้างนอก เขาอาจจะกลายเป็นว่ากรอบที่แม่ทำเนี่ยเขาอยากจะพุ่งออกมา ตอนนั้นที่มันนอกกรอบอ่ะคุณจะเป็นไง แม่ไม่พอใจ แต่เวอร์ชันเนี้ยในกรอบเนี่ยแม่พอใจ แม่ happy เวลาลูกอยู่ในนี้ แล้วพอเด็กมันโตมันมีความคิดของมันเป็นไงทะเลาะกับแม่ไหมทะเลาะดิลูกพอใจไง ลูกพอใจที่จะเป็น ลูกพอใจที่จะไป ลูกพอใจที่จะมีเพื่อนคนนี้ ลูกพอใจที่จะเอ่อกลับดึก ลูกพอใจที่จะมีกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งแต่แม่ไม่ happy เพราะมันนอกกรอบพอแม่ไม่พอใจกับลูกที่พอใจในกิจกรรมนั้น คิดว่าตีกันไหมตีดิมึงไม่เหลือ <laughs> ดังนั้นคือแม่ก็จะทะเลาะกับลูก ดังนั้นลูกก็จะรู้สึกว่าพื้นในบ้านไม่มีความสุขอีกต่อไป พื้นในบ้านสั่นสะเทือนตลอดเวลา พื้นในบ้านเหมือนเป็นไฟ ดังนั้นลูกก็จะออกห่างจากแม่มากขึ้น แล้วลูกก็จะหันหาใครคะ เพื่อน เอาความเป็นจริงมาคุยกัน ทุกวันนี้เวลาเราโตแล้ว เวลาเรามีปัญหาเราปรึกษาแฟนหรือปรึกษาแม่ ใครปรึกษาแฟนกดหนึ่งหรือปรึกษาเพื่อนกดหนึ่งใครปรึกษาแม่กดสองให้หน่อย อายุเท่าไหร่แล้วเราปรึกษาแม่น่ะ ทุกครั้งที่เราจะไปปรึกษาแม่เราจะมีความอะไรบ้างหนึ่งกลัวแม่คิดมาก สองเออแม่คงไม่ฟังกูหรอก เวลาที่เรามีปัญหาเราถามเพื่อน เราคุยกับแฟน เราไม่หันหาแม่